โย เนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจา ชาตปัจจโย อาเสวะ
ครับผู้มาเปพิตาพร้อมๆนะครับสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอปยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีกาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ครับกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานครับท่านกำนันวิทยาขวัญนิมิตครับมากราบลาบูชาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชาครับขอกราบเรียนเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควา